อันนี้ถูกต้องมากครับนี่เป็นการกัดนะครับออกมาแบบนี้นะครับ
เออ เออเออ
ตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำลงมาเยี่ยมมากครับแล้วก็สายนี้จะเป็นหนึ่ง
เออ ครับ แต่ตรงเนี้ยเรายังนั่นต้องเก็บให้มันตึงขึ้นไปอีกใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะ
ครับ ครับผม ดีกว่าอยู่เฉย
ดีกว่าอยู่เฉยๆมันก็ความจริงก็เราตั้งโรงเรือนอะไรตั้งถังอะไรอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็
ๆครับ ครับ
ไม่ยุ่งยากอะไรดูแล้ว
ไม่ยุ่งยากครับลองเลี้ยงดูเนาะว่ามันจะเกิดรายได้จริงหรือเปล่าตามที่เขาโม้หรือไม่อะไรก็ลองดูเนาะไงบ้างครับ
ไม่ยุ่งยาก อืม อืมอืม
มันก็ไม่อยากเลี้ยงอ่ะกลัว
กลั
กลัวหนู
วหนู
ไม่ชอบแต่พอไปดูเขาแล้วมันก็น่าสนุกดีอ่ะ
อ๋อก็เลยลองดู
ลองดู
ครับผม ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ อำเภอชัยบาดาลครับตำบลลำนาลายใช่ไหมครับ
ตำบลนิคมลำนารายณ์
ตำบลนิคมลำนาลายนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับตรงนี้ที่เข้ามาทีไรก็รู้สึกชอบครับแถวนี้ก็คือ ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์และบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับก็เป็นครั้งที่2ที่มาส่งที่นี่นะครับที่ตำบลนี้นะครับแต่คนละเจ้านะครับก็แนะนำกันมาแล้วครับเดี๋ยวผมพาแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อคุณพ่ออะไรครับผม
สำราญรังวัดครับ
พ่อสำราญรังวัดโอ้โหชื่อเต็มมากเลยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เปียกครับ
โอ้คุณพ่อเปียก
เปียกเปียก
เปียก
เปียกเปียกเลยนะเปียกปอน
เปียกเปียก
เปียก
เนาะ
เปียกเลย
เลย
แบบเปียกเลย
ครับเปียกเลย
<laughs> ฉายาในเลือกพ่อเปียกโอเคครับขออนุญาตสอบถามครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับผมหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่
หมู่บ้านยิ่งเจริญ
3
หมู่3หมู่บ้านอะไรครับ
ตำบลนิคมลำนารายณ์
หมู่3หมู่บ้านไทยเจริญใช่ไหมครับ
ยิ่งเจริญ
หมู่บ้านยิ่งเจริญ
หมู่บ้านยิ่งเจริญตำบลนิคมลำนาลาย
ใช่
อำเภอ
ชัยบาดาล
ชัยบาดาลจังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรีนะครับที่นี่ก็แถวนี้บรรยากาศค่อนข้างดีแล้วครับตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นวัดอะไรครับ
ครับวัดถ้ำเขาปาง
วัดถ้ำเขาปลางนะครับถ้าใครสนใจอยากมาดูหนูที่นี่ครับก็ ให้มาเที่ยววัดถ้ำเขาปลางแล้วค่อยแวะมานี่ก็ได้
ครับครับครับตรงกันข้ามกันเนี่ย
เนาะตรงกันข้ามกันครับ
ครับ ก็
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ เริ่มต้นนะครับคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับ
โอ้ยก็มันก็เห็นเขา
ว่างงาน
อยากเลี้ยงเราก็ลองดูจะลองดูอ่ะ
อืมครับผมก็เห็นคนเลี้ยงก็ดูไปดูมาก็หลอนหลอนไปหลอนมาก็เลี้ยงเลยดีกว่า
ว่างาน ลอง เลี้ยงอยากจะเลี้ยงดู
เลี้ยงค้ำๆดูซะหน่อย
ลองดู
ครับผมปกติอยู่นี่อาชีพทำอะไรครับผม
ก็ทำไร่
อ๋อทำไรครับ
ก็ปลูกมันปลูกข้าวโพดก็มีตรง
นิดๆหน่อยๆเนาะประมาณ 4-5 พันไร่
50 กว่าไร่
50 ไร่
เพราะแถวนี้ผมว่ามองแล้วนี่คือพื้นที่การทำเกษตรเยอะมากๆครับเยอะมากๆเนาะครับแสดงว่าแถวๆนี้ก็คือผมว่าน่าจะมีที่แต่ละคนไม่ต่ำกว่า100 ไร่แน่นอนเลยเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมครับขายหมด
20 30 50ไร่
ขาย ไปกี่ล้านครับขายไปกี่แปลงแล้วครับเนี่ย
ไม่มีจะขาย
แถวนี้คือที่ดินผมว่าค่อนข้างสวยมากแล้วก็
แม่เขายกให้ อืม
ในส่วนของวิวก็ดีมากเนาะครับที่นี่ราคาแถวที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับที่ดินแถวๆเนี้ย
อืม
ไร่เท่าไหร่ครับ
ไร่ละแสนกว่า
ไร่ละแสนกว่าโอ้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเนาะ
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวพาผมดูหนูนิดนึงครับตรงนี้บ่อเนี่ยครับเริ่มต้นทำครับลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ยโรงเรือนนี้จะเป็นของเก่าครับเนี่ยลงจอดรถหรือเปล่าครับเนี่ย
เก่า ลงเรือนเก่า
โรงเรือนอะไรครับเนี่ยแต่ก่อน
ลงรถ
โรงรถอ๋อรถหลายคันครับตอนนี้รถเอาไปไว้ไหนครับตอนนี้
มันก็น่ะตากแดดอยู่นั่นน่ะ
ต่อไปก็ต้องไปทำใหม่ต้องไปทำใหม่
ตอนนี้คือนะครับสละลงรถเป็นโรงเรือนหนูครับเอารถไปตากแดดครับรถมีหลายคันเกินฝั่งโน้นก็ลงรถใช่ไหมครับ
ลงรถ
โอเคครับลงรถเยอะมากครับตอนนี้เนาะแล้วก็ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับบ่อที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยความสูง40เซนความกว้าง80เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
120
120
120 บาทก็เป็นราคาที่อยู่กลางๆครับไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปก็เป็นราคาที่โอเคนะครับแล้วก็ทำระบบได้ดีมากๆครับเนี่ยโอ้โหไปสอนได้มาแต่ใดมาครับเนี่ย
อืม
เป็นระบบน้ำนี่ครับอันนี้ถูกต้องมากครับนี่เป็นการกัดนะครับออกมาแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำลงมาเยี่ยมมากครับแล้วก็สายนี้จะเป็น 1ครับ
ไม่เคยท อ่า แต่ตรงเนี้ยเรายังนั่นต้องเก็บให้มันตึงขึ้นไปอีกหน่อย
จะเป็น1/4ครับอันนี้ 1/4เนาะมันต้องลนไฟนิดนึงเนาะถึงจะเข้าได้นะครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่ 1/4ใช่
1/4ครับมาดูข้างในบ่อครับ
อันนี้อันนั้นไม่มี
เปิดข้างในบ่อครับปึ๊บโอเคไปเปิดบ่อหนูจะโดนหนูกัดครับ <laughs> นี่ครับข้างในบ่อก็นี่ครับการกัดเนาะนี่ครับนี่การกัดแล้วก็ใช้ไอ้ท่อใยหินเนาะหน้า8นะครับนี่เนาะทำเป็นที่ให้น้ำแล้วก็หนูเข้าไปกินแบบนี้ครับก็ถือว่าเยี่ยมมากๆครับแต่ว่าการกัดแบบนี้ครับคือต้องดึงจุกน้ำเลื่อนไปนิดนึงครับให้มันโผล่มันสักนิดนึงพอมันสักมิล
อ๋อนิดเดียวอ๋ออืม
นึงก็พอครับ ไม่ต้องให้โผล่ขนาดนี้เพราะว่าถ้าโผล่ขนาดนี้เขาจะมานั่งแล้วก็มันจะเล่นน้ำนะครับ
มากมากเกินไป อืม
โอเคในบ่อก็มีที่วางให้เรียบร้อยครับก็ ดูภาพโดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะเพราะว่าคนที่ทำรุ่นหลังก็ค่อนข้างได้เปรียบเนาะเห็นเขาทำก่อนเราก็ทำตามเขาก็น่าจะดีมากๆนะครับโอเคครับ
อืม ก็ดูมาจากตะยงนั่นแหละ
<laughs> แต่ยงคือเพื่อนแนะนำเนาะที่มาส่งเราก่อนครับแนะนำ
ครับเพื่อนนั่นเนี่ย
คือปั่นให้เพื่อนซื้อจนได้ <laughs> โอเคครับมีอะไรจะแนะนำจะฝากถึงคนที่อยากเลี้ยงหนูหรืออยากทำอะไรไหมครับ
ก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะ
ครับผม ดีกว่าอยู่เฉย
ดีกว่าอยู่เฉยๆมันก็ความจริงก็ถ้าเราตั้งโรงเรือนอะไรตั้งถังอะไรอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็
ๆครับ ครับ
ไม่ยุ่งยากอะไรดูแล้ว
ไม่ยุ่งยากครับลองเลี้ยงดูเนาะว่ามันจะเกิดรายได้จริงหรือเปล่าตามที่เขาโม้หรือไม่อะไรก็ลองดูเนาะ
ไม่ยุ่งยาก อืม อืม เราต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่ง
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
นี่ครับอันนี้นี่ผู้บงการอยู่นี่ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณแม่อะไรครับผม
คุณแม่แจ้วค่ะ
คุณแม่แจ้วอ๋อครับผมใครเป็นคนเริ่มอยากเลี้ยงหนูครับตอนเนี้ย
อ๋ออันนู้นค่ะแฟนใช่
ฝั่งนู้นใช่ไหม และใครจะเป็นคนเลี้ยงครับผม
คนนี้
<laughs> ตอนที่คุณพ่ออยากเลี้ยงหนูตอนแรกบอกรู้สึกยังไงบ้างครับ
<laughs> มันก็ ไม่อยากเลี้ยงอ่ะ กลัว
กลั
กลัวหนู
วหนู
ไม่ชอบ แต่พอไปดูเขาแล้วมันก็น่าสนุกดีอะ
อ๋อก็เลยลองดู
ลองดู
ครับผมนี่ครับทางนี้นะครับผู้สนับสนุนยังเป็นทางการหรือเปล่าครับสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้า
ชื่อคุณยายอะไรครับผม
ประยูนเนี่ย
ยายยูน
โอ้ครับคุณยายอยู่ที่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
61 ปีแล้ว
60 กว่าปี
60 กว่าปีแล้วครับสมัยก่อนมาตอนนี้ที่มาตรงนี้ครับเป็นยังไงครับเจริญแบบนี้ไหมครับ
แม่เป็นป่า
มีแต่ป่าไม้
เป็นป่าใช่ไหมครับผมเข้าใจแล้วเป็นป่าจริงว่าข้างหลังบ้านครับนู่นครับไม้ตรงนู้นครับโอ้โหเป็นไม้แผ่นใหญ่มาก ต้องติดรถไปสักอันหนึ่งแล้ว <laughs> รู้สึกไงครับ ลูกอยากเลี้ยงหนูครับรู้สึกไงบ้างครับผม
บ่นทุกวัน <laughs> เมื่อกี้ถามว่าหนูราคาแพงก็บ่นอยู่นั่นแหละ
ครับรู้สึกไงบ้างครับผม
เออดีก็ดีก็เข้าไปด้วยอะเนาะ
ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้ครับ <laughs> ก็ต้องลองดูไปครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมครับถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูที่นี่สามารถเข้ามาชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ที่นี่อยู่ที่ไหนอีกรอบครับผม
อยู่ตำบลนิคมลำนาลายหมู่บ้านยิ่งเจริญ
ตำบล เอาเริ่มต้นแต่หมู่บ้านก่อนครับ
หมู่บ้านยิ่งเจริญ
หมู่บ้านยิ่งเจริญครับผม
ตำบลนิคมลำนาลาย
ตำบลนิคมลำนาลายครับ
อำเภอชัยบาดาล
อำเภอชัยบาดาลครับ
จังหวัดลพบุรีค่ะ
จังหวัดลพบุรีนะครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
089
089ครับ
08 04
0804
322 ค่ะ
322อีกรอบหนึ่งครับผม
089
089ครับ
08 04 322
0804322ครับ
ค่ะ
ท่านใดที่อยู่แถวๆอำเภอลำนาไอชัยบาดาลเนาะ
ค่ะ
นะครับอยู่อำเภอศรีเทพนะครับหรืออำเภอใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่นี่ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดอะไรนะครับ
วัดถ้ำเขาปาง
วัดถ้ำเขาปางเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้เนาะนะครับอยากมาชมหนูมาดูหนูอยากมาซื้อหนูไปคั่วนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับโอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพันแท่นกับคุณพี่อะไรครับผมคุณพี่กับคุณแม่
ค่ะ พี่แจ้วแจ้วค่ะ
คุณแม่แจ้วกับคุณยายแล้วครับผม
คุณยายประ
ประยูน
ยายประยูนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยูน สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ประมาณตี 5กว่าๆได้แล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางไปส่งหนูที่อำเภอลำนาลายนะครับกับ อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ เนาะ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางครับเนี่ยครับ แต่เช้าเลยปกติผมจะออกตอนช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงแล้วก็ไปค้างคืนใกล้ๆตอนเช้าก็เอาหนูไปส่งนะครับแต่ตอนเมื่อคืน ติดนะครับ ภารกิจนะครับวันเกิดลูกนะครับ ก็เลยต้องอาจจะต้องตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ชมภารกิจนะครับของ หนูพุกใหญ่ชัยภูมิว่าแต่ละวันทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปส่งหนูนะครับ
กด subscribe ให้หรือยัง